ฝ่ายนางโฮเฮา ได้ฟังถ้อยคำของโฮเบี้ยว ผู้เป็นน้องมาบอกกล่าวเช่นนั้นน่ะ ก็มาขอร้องให้ช่วยชีวิต ขันทีทั้ง10อย่าให้โฮจินฆ่าเนี่ย นางโฮเฮา ก็ไม่ได้พิจารณาแต่ประการใดหรอก ก็เชื่อ พอโฮจินเข้าไปหานางโฮเฮา โฮจินได้บอกเนื้อความว่า ขันที10คนนี้ จะเอาไว้สืบไปก็จะมีอันตราย เราจะคิดฆ่าเสียให้สิ้น นางโฮเฮา ก็ตอบว่าขันที10คนได้ทำราชการมาแต่ครั้งพระเจ้าเรนเป้ จะได้มีความผิดสิ่งใดก็หามิได้ จะมาฆ่าเขาเสียนั้นไม่ควร ซึ่งว่าจะช่วยทนุบำรุงราชการแผ่นดินนั้นน่ะเห็นไม่สม เนี่ยเหมือนหนึ่งจะแกล้งให้บ้านเมืองเป็นจราจน นางโฮเฮา ตำแหน่ง ก็ต้องว่าเป็นพระราชมารดาเยาวกษัตริย์ กล่าวแก่โฮจินผู้เป็นพี่ชายแห่งนางเอง ด้วยเหตุผลเช่นนี้ ว่าไม่ควรฆ่าเขา ที่จะทำอย่างเนี้ยเหมือนจะแกล้งให้แผ่นดินเป็นจราจน โฮจินได้ฟัง นางโฮเฮา พูดฉะนั้น โฮจินก็ไม่ได้ตอบประการใด ก็กลับมาบ้าน อ้วนเสี่ยวก็มาถามว่า ซึ่งข้าพเจ้าว่าไว้นั้นท่านได้คิดประการใดบ้าง ได้ทำการใดต่อไปแล้วบ้าง คือเรื่องให้ฆ่าขันที10คนเสียเนี่ย โฮจินก็บอกว่า เราเข้าไปบอกนางโฮเฮาแล้ว แต่นางโฮเฮาไม่ยอม รายการทั้งนี้ เราจะคิดประการใดกันดีต่อไป อ้วนเสี่ยวก็จึงว่า จงทำเช่นนี้เถอะ นี่ บุคคลที่ทำการเล็กๆให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนกระทั่งสร้างความวิบัติให้กับแผ่นดินคนสำคัญผู้หนึ่งก็คือ ท่านอ้วนกังลูเซียวผู้นี้แหละ อ้วนเซียวก็จึงว่า ขอให้ท่านมีหนังสือออกไปหาหัวเมืองทั้งปวง ให้ยกทหารเข้ามาเป็นกระบวนทัพ แล้วก็ให้คนเหล่านั้น ประกาศเรียกร้อง ที่จะเอาตัวขันที10คนไปฆ่าเสีย เท่านี้แหละ นางโฮเฮา กลัวว่าจะเป็นอันตราย ก็เห็นจะต้องให้จับขันที10คนส่งออกไปโดยสะดวก อ้วนเสียววางแผนได้เช่นนี้ เจ้าคน10คนออกไปนี่ ให้เรียกหาทหารกองทัพหัวเมืองยกเข้ามาเลย ความอันนี้ลึกซึ้งอยู่ หมายถึงว่ากองทัพหัวเมืองทั้งปวงเมื่อยกเข้ามาเมืองหลวงแล้วเนี่ย การเคลื่อนทัพเคลื่อนกระบวนกันมาเนี่ย มันจะเกิดผลประการใดบานปลายออกไปอีกนั้น มากหลายกระไรนัก อ้วนกังลูเซียว ไม่มีสติปัญญาล่วงคิดไปได้ถึงหรอก ก็ได้ให้คำแนะนำแก่โฮจิน ผู้ซึ่งมีสติปัญญาพอๆกับตนเช่นนี้เช่นกันแหละ โฮจินเห็นชอบด้วย กับความคิดของอ้วนกังลูเซียวละ ก็จึง สั่งตันหลิมให้เขียน หนังสือ โฮจินเห็นชอบด้วยกับอ้วนเสี้ยวทีเดียว และตันหลิมก็ได้ยินนะก็เขียนเป็นหนังสือกระบวนโครงบทหนึ่ง ว่า ผู้หนึ่ง กำเริบใจว่าตัวชำนาญการกระสุนหลับตายิงนก ถ้าลูกกระสุนถูกมือเข้าก็จะเสียการ ตันหลิมเขียนหนังสืออย่างนี้นะ แล้วตันหลิมเนี่ยก็ทักโฮจินว่า ท่านโฮจิน ตัวท่านทุกวันนี้ ราชการเมืองก็จะสิทธิ์ขาดอยู่แก่ท่าน ขุนนางทั้งปวงก็อยู่ในเงื้อมมือท่าน ก็อันขันที10 คนน่ะ เปรียบประหนึ่งแมลงเม่า ตัวท่านเหมือนกองเพลิงอันใหญ่ แมลงเม่านั้นเล่าหรือจะสู้เพลิงได้ ถ้าท่านจะคิดประการใดก็จะสมดังปรารถนาทุกประการ ตันหลิมว่าอย่างนี้ และยังเปรียบต่อไปว่า โฮจินตัวท่านน่ะเหมือนพระยาหง คิดการใหญ่แล้วจะมาเคร่าคร่ากับฝูงกาอยู่นั้นไม่ควร อันหัวเมืองทั้งปวง จะยกเป็นกระบวนทัพเข้ามา ถ้าได้ตัวขันที10 คนนั่นแล้ว เห็นหัวเมืองทั้งปวงนั้น จะกำเริบ เกิดศึกกลางเมืองขึ้น ด้วยราชสมบัตินั้นก็เป็นที่ปรารถนาของทุกผู้ การซึ่งคิดจะทนุบำรุงแผ่นดินนั้นน่ะ ก็จะเสียท่วงทีไปเปล่า ตันหลิมคนนี้ กล่าวทักท้วงขึ้นเช่นนี้ จะฆ่าขันที10 คนนั้นง่ายกว่าง่ายนัก ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง มีหนังสือเรียกกองทัพหัวเมืองเข้ามาเลย ตันหลิมคัดค้านความคิดเห็นของอ้วนเซียวนี่แหละ แต่โฮจิน ได้ฟังตันหลิมคัดค้านด้วยเหตุผลทั้งปวงแล้วก็หัวเราะเยาะ แล้วก็ตอบว่า ตัวท่านจะมาร่วมคิดการใหญ่กับเรานั้น ความคิดท่านนั้นน้อยนัก อุปมาดังเด็กเลี้ยงโค ในวงการทหารขณะนี้โจเม้งเตโฉ นายฐานหนุ่ม ก็อยู่ในที่นั้นด้วย ได้ยินตันหลิมกับโฮจินโต้ตอบกันดังนั้น เจ้าโจโฉคนหนุ่มมุทารุผู้นี้ ผู้เคยกระทำการอะไรหลายอย่างที่พิสดารมีอยู่แต่เมื่อน้อย โจโฉก็กระทำขึ้นในตอนนี้ โดยตบมือหัวเราะก้องขึ้นมาในที่ประชุมเนี่ย แล้วก็พูดว่าการลัดนิ้วมือเดียวไม่ควรที่จะเถียงกันอื้ออึง อย่างธรรมเนียมแผ่นดินแต่ก่อนก็มีมา พระมหากษัตริย์เชื่อฟังตั้งแต่งขันทีเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ ราชการเมืองก็ผันแปรไปมีเนืองเนืองมาอยู่ และบัดนี้ ขันที10 คนนั้น ที่หยาบช้า มีที่สติปัญญาเป็นใหญ่อยู่ก็คนเดียวสองคนดอกกระมัง ถ้าจะคิดจับฆ่าแต่ตัวนายใหญ่เสียนั้นก็จะได้โดยง่าย ทำไมจะต้องให้ร้อนไปถึงหัวเมือง ยกเป็นกระบวนทัพให้เอิกกระเริกเข้ามาเล่า โจโฉพูดอย่างนี้ นอกจากพูดอย่างนี้แล้ว ลักษณะกริยาทีท่า ยังเต็มไปด้วยอาการต่างๆนานาเช่นตบมือหัวร่อร่าแล้วก็พูดขึ้นมาเนี่ย โฮจินก็โกรธทีเดียว ก็พูดว่า เราจะทำการใหญ่ ตัวมาว่าดังนี้ คบคิดเป็นใจเดียวกับขันที10 คนงั้นหรือ โจโฉได้ยินเช่นนั้นก็โกรธ แต่โจโฉขณะนี้เป็นโจโฉผู้น้อย โจโฉไม่ได้โต้ตอบประการใดเลย เดินออกมานอกบ้าน แล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปข้างบน นี่ตามธรรมเนียมเขาละต้องพูดกับฟ้า แล้วก็พูดว่าแผ่นดินครั้งนี้ จะเกิดอันตรายเพราะโฮจิน เป็นมั่นคง โจโฉว่าอย่างนี้เลย ฝ่ายโฮจินนั้น ก็แต่งเป็นหนังสือรับสั่ง แต่งเป็นหนังสือรับสั่ง รอบให้ทนาย รีบถือหนังสือนี้ไปแก่หัวเมืองทั้งปวง คือเรียกกองทัพหัวเมืองเข้ามา กระทำตามแผนการที่ตนคิดไว้ก่อน โดยต้นคิดต้นการมาจาก อ้วนกังลูเซียวนั่นเองแหละตอนนี้เราค่อยติดตามความให้ละเอียดไปทีละช่วงทีละช่วงนะครับ อย่าเพิ่งฟังกันอย่างสนุกสนาน ฟังกันอย่างค่อยๆคิดดู นะครับเราค่อยๆคิดกันดู ว่าเป็นอย่างไรประการใด ที่อ้วนเสี้ยวแนะนำนั้นเป็นอย่างไรโจโฉคัดค้านอย่างไร ตันหลิม คนไม่มีชื่อเลยเป็นผู้คัดค้านขึ้นก่อนอย่างไร โฮจินเชื่อไม่เชื่อเพียงไหน การเล็กๆนิดเดียว แต่กระทำให้มันเอิกกระเริก จะเปรียบไปอย่างไรประการใดเราก็ค่อยๆคิดกันไปเถอะนะครับ เราฟังกันไปเอาเรื่องราวเก่าๆโบราณเหล่านี้มาฟังกันเล่นๆบางทีมันก็สนุกดี จากสุภาษิตโบราณ ท่านว่า หนทางยาว พิสูจน์ม้า คบหากันนาน พิสูจน์เพื่อน เรื่องของ สามก๊กความในตอนนี้เนี่ย ว่ากันง่ายๆความจริงก็ได้จุดประสงค์จำนงหมายที่ใช้บ้านเมือง อยู่เย็นเป็นสุขสงบสุขว่าอย่างนั้น นี่เป็นพื้นฐานของความเป็นจริงที่ทุกคนย่อมปรารถนาเช่นนั้นไม่ว่าใคร ที่จะกระทำอะไรยังไงยังไงขึ้นมาเนี่ย จะเป็นฝ่ายไหนก็ด่าก็ตามเถอะ แต่ทีนี้ ข้างฝ่ายโฮจินนี่สิ เรียกว่ากระทำการ ด้วยความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ใครทักใครท้วงก็ตาม ตันหลิมให้เหตุให้ผลอย่างดีก็ไม่เชื่อ โจโฉห้ามปรามก็ไม่ฟังแต่โจโฉตอนเนี้ย เป็นนายฐานหนุ่ม อายุ20 กว่าปีเท่านั้นแหละ ไม่มีซุ้มมีเสียงอะไรนักหนากับเขาหรอก แต่โจโฉก็เป็นคนหลักแหลม มีปัญญาสำคัญ รวมความว่าไม่มีใครห้ามโฮจินได้ เพียงการ จะฆ่าขันที สัก10 คน ซึ่งโจโฉบอกจริงๆแล้วนะมันคนเดียว2 คนเท่านั้นแหละ ที่เป็นตัวการมีปัญญาใหญ่อยู่นะ สักคนเดียว2 คนเท่านั้นหรอก โฮจิน มีคำสั่ง ไปถึงหัวเมืองต่างๆให้ยกกองทัพเข้ามา คือให้กองทัพหัวเมืองเหล่านั้นนี่เรียกว่า จะใช้มวลชนมาโห่ร้องเรียกเอาผู้เอาคน คือให้หัวเมืองต่างๆยกทัพมาเรียกเอาตัวขันทีทั้ง10นี่ออกไปประหารนั่นนะ แล้วการนั้นนะมันจะเป็นยังไงกันต่อไปล่ะฝ่ายตั๋งโต๊ะ นี่เรามาจะมากล่าวเรื่อง เป็นบทเป็นตอนของตั๋งโต๊ะที่ สำคัญอยู่หน่อยละ ที่กล่าวมาแล้วเพียงนิดเดียว เล่าปี่กวนอูเตียวหุย ไปช่วยตั๋งโต๊ะไว้ได้นิดนึง ตอนหนีแตกกระเจิงมาน่ะ ตอนนี้จะกล่าวถึงตังโต๊ะมากละ ฝ่ายตังโต๊ะซึ่งเป็นเจ้าเมืองซีหลง ก็คุมทหาร20 หมื่นนี่จาก คำสั่งรับสั่งแอบอ้างรับสั่งโดยโฮจิน โฮจินมีแอบอ้างรับสั่งมางี้นี่ ตังโต๊ะก็คุมทหาร20 หมื่น ตังโต๊ะผู้นี้ เป็นคนมีใจหยาบช้า คิดจะเอาราชสมบัติเนืองๆครั้นรู้หนังสือรับสั่งให้มาดังนั้นน่ะ ก็มีความยินดีนักทีเดียว เห็นจะสมคิดในครั้งนี้ ก็จึงให้ เยียวหูลูกเขย อยู่รักษาเมืองซีหลง แล้วก็จัดแจง ลิฉุยหนึ่ง กุยกีหนึ่ง เตียวเจหนึ่ง หวนเตียวหนึ่ง ซึ่งเป็นทหารเอก พร้อมด้วยทหารเลวอีกจำนวน10 หมื่น ต่างโต๊ะนี่เขามีกำลังอยู่20 หมื่น ครองเมืองซีหลง บัดนี้แบ่งกำลังมาครึ่งหนึ่ง พร้อมด้วยเครื่องศาสตราวุธพร้อม แล้วก็ยกไปเมืองลกเอียง ครั้นมาถึงกลางทาง ปลงทัพอยู่ ลิยูเป็นที่ปรึกษา จึงว่าแก่ตังโต๊ะว่า หนังสือซึ่งให้มาครั้งนี้ เห็นจะมีผู้แอบรับสั่งให้มาถึงท่าน ซึ่งจะยกเข้าไปทีเดียวนะเห็นไม่ควร ลิยูนี่เป็นที่ปรึกษาที่สมควรทีเดียว จำจะต้องแต่งหนังสือเข้าไปให้กราบทูล ให้มีรับสั่งออกมาอีกครั้งหนึ่งก่อน ท่านจึงยกเข้าไปในเมืองแหละจึงจะควร ถ้าจะคิดการสิ่งไรก็จะได้สะดวก ตังโต๊ะได้ฟังลิยู ที่ปรึกษาคนสำคัญให้คำแนะนำเช่นนี้ก็เห็นชอบด้วย ตังโต๊ะนี่ยังยอมฟังคำ ตังโต๊ะแต่งหนังสือเข้าไปให้กราบทูลในหนังสือนั้นว่า อาณาประชาราษฎรในเมืองหลวงและหัวเมืองทั้งปวง ได้ความเดือดร้อน เพราะขันที10 คน ทำการหยาบช้าให้ผิดขนบธรรมเนียม บัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอยกกองทัพเข้าไปในเมืองหลวง แล้วจะจับตัวเตียวเหยียง กับขันที9 คนฆ่าเสีย พระองค์และอาณาประชาราษฎร จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสืบไป นี่ใจความหนังสือเขาก็อย่างนี้ กระทำเพื่อความสุขของ แผ่นดิน อาณาประชาราษฎร์และราชบัลลังก์เป็นที่ตั้งละ ทีนี้ฝ่ายโฮจิน ท่านขุนนางนายทหารใหญ่อัครเสนาบดีผู้สำเร็จราชการ ได้รู้ในหนังสือตั๋งโต๊ะดังนั้น ก็ปิดไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มิยอมให้ขันที10 คนรู้ แล้วก็เรียกขุนนางทั้งปวงมาปรึกษากันว่า นี่เราใช้ตั๋งโต๊ะเข้ามาดีหรือประการใด เตะท่าย ก็จึงพูดว่า ตั๋งโต๊ะคนนี้น้ำใจดังเสือ ซึ่งจะให้เข้ามาในเมืองนี้ เห็นจะมีอันตรายแก่คนทั้งปวง โฮจินก็จึงว่า ท่านนี้จะคิดการใหญ่ด้วยเราไม่ได้ แน่โฮจินเป็นอย่างนี้อีกแล้ว คือใครแนะนำไม่ได้ละ แต่จะขอคำปรึกษา แต่พอใครให้คำปรึกษาด้วยนี่ ไม่เห็นด้วยทั้งนั้นเลย โฮจิน ตำหนิเตะท่ายทีเดียว ว่าท่านนี้จะคิดการใหญ่ด้วยเราไม่ได้ ได้ยินแต่ข่าว ยังไม่ทันเห็นตัวเสือเลยก็ครั่นคราม โลติด ก็จึงพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าได้เคยรู้น้ำใจต่างโต๊ะมาแต่ก่อน ว่าต่างโต๊ะน่ะเป็นคนหยาบช้าจริง ดังเตะท่ายกล่าวแหละ และถ้าปล่อยให้ต่างโต๊ะเข้ามาในเมือง เห็นจะเกิดจราจรเหมือนคำเตะท่ายว่าเป็นมั่นคง สองคนละนะที่ทวง ที่ทักท้วงขึ้นไปอย่างนี้ แต่โฮจิน ท่านผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่นี้ ก็ยังเป็นโฮจินอยู่ <laughs> ก็ตอบว่า ท่านทั้งปวงอย่ามาว่าเลย เราหาฟังไม่ โฮจินตัดปัญหาเสียเลยทีเดียว ว่าท่านทั้งปวงอย่ามาว่าเลย เราหาฟังไม่ โลติด กับเตะท่าย และขุนนางผู้ใหญ่ทั้งปวงได้ยินโฮจินว่าดังนั้นต่างก็เสียใจนะ ถึงกับต่างคนต่างเวรตราจำนำเสียคือคืนตำแหน่งเลย แล้วก็ออกจากราชการ กลับไปอยู่ณบ้านตนเพื่อเป็นอันมากทีเดียว นี่เพียงเพิ่งจะเริ่ม โฮจินก็เสียบุคคลสำคัญสำคัญที่มีสติปัญญาไปเป็นอันมากด้วยตนเองกระทำเสียเอง จากนั้นโฮจิน ก็แต่ง คนว่ามีรับสั่งให้ออกไปรับตั๋งโต๊ะ เข้ามาตั้งณตำบล ลุดขี นอกกำแพงเมืองทีนี้ฝ่ายขันทีทั้ง10เนี่ย ก็ย่อมจะต้องมีหูตารอบตัวนะ ขันทีทั้ง10เนี่ย ก็รู้ว่าตั๋งโต๊ะยกทหารมาตั้งอยู่นอกเมืองแล้ว ก็ปรึกษากันทีเดียวว่า เหตุทั้งนี้เพราะ โฮจิน คิดอ่าน แอบรับสั่ง ให้กองทัพหัวเมืองยกเข้ามาเพื่อจะทำอันตรายแก่เรา ครั้นเราจะนิ่งอยู่ณบัดนี้หรือ อันตรายก็จะมาถึงชีวิตเรา จำเราจะต้องคิดฆ่าโฮจินซะก่อน นี่ ขันทีทั้ง10ก็คิดดังนี้เลยทีเดียวละ เมื่อจะถูกฆ่า ก็ต้องคิดฆ่า ครั้นคิดอ่านการแล้วก็แต่งคนสนิท50คน ถือเครื่องศาสตราวุธไว้พร้อมทีเดียว ขันทีที่เป็นชายที่แข็งแรงน่ะมีมากพอทีเดียวละ ถืออาวุธพร้อม50เตรียมไว้ และสั่งว่าถ้าเห็นโฮจินเข้ามา ก็ให้ฆ่า ตามนัดหมาย แล้วก็พาพวก50คนที่แข็งแรงเนี่ย รอบเข้าไปแอบซุ่มอยู่ข้างซุ้มประตูวังข้างใน เตียวเหยียง ก็ดำเนินอุบายต่อไป โดยการเข้าไปหาพระนางโฮเฮา แล้วก็เข้าไปก็กราบทูลว่าโฮจิน แอบอ้างรับสั่ง ให้เรียกหากองทัพหัวเมืองเข้ามาจะจับเอาข้าพเจ้าทั้ง10คนไปฆ่าเสีย ข้าพเจ้าทั้ง10ก็หาที่พึ่งมิได้แล้ว เห็นแต่พระองค์จะช่วยชีวิตข้าพเจ้าได้ นางโฮเฮาก็จึงว่า ให้ไปอ้อนวอนงอนงอโฮจินเถอะ โฮจินพี่เราเนี่ยมีความกรุณาอยู่ เห็นจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเจ้าหรอก เตียวเหยียงก็ทูลว่าโฮจินนั้น มีใจชังข้าพเจ้าทั้ง10คนยิ่งนัก ซึ่งใช้ข้าพเจ้าออกไปหานั้น ก็เหมือนหนึ่งเอาเนื้อไปสู่เสือ อันชีวิต จะมีคืนกลับมานั้นน่ะคงหาไม่ ถ้าพระองค์เมตตาข้าพเจ้าครั้งนี้ ขอพระองค์ได้เชิญโฮจินเข้ามาตรัสขอชีวิตข้าพเจ้าต่อพระโอษฐ์เถอะ ถึงมาตว่าโฮจินจะไม่เมตตา ข้าพเจ้าก็จะขอตายตุดอยู่ต่อหน้าที่นั่งพระองค์นี่แหละ นี่เจ้าขันทีทั้ง10เตียวเหยียงกล่าววิงวอนดังนี้ ถ้าฟังดูแล้วดูจะไม่มีอันใดแอบแฝงเลย ก็เพียงแต่ไม่กล้าออกไป ก็ขอให้เชิญท่านเข้ามา แล้วจะพูดจาขอชีวิตเอง พระนางโฮเฮาได้ยินดังนั้นก็มีความกรุณา ก็จึงให้เรียกหาโฮจินเข้ามา ฝ่ายโฮจินนั้น เมื่อได้รับคำสั่งจากโฮเฮา ผู้เป็น น้องสาวแห่งตนเอง โฮจินก็จะเข้าไป เมื่อโฮจินจะเข้าไปหาโฮเฮานั้น ก็ตันหลิมอีกแหละ ตันหลิมคนนี้ห้ามอีกอะ ตันหลิมห้ามว่า ซึ่งนางโฮเฮาให้มาเชิญท่านเนี้ย ข้าพเจ้าแคลงใจอยู่ ท่านเข้าไปนะเห็นจะมีอันตรายนะ นี่ โฮจินได้ฟังตันหลิมทวงติงนี้ก็จึงพูดว่า โฮเฮากับเรานะ่ะ เป็นพี่น้องครานตามกันมา ซึ่งโฮเฮาจะมาคบคิดเป็นใจด้วยขันที เพื่อทำลายชีวิตเรานั้นน่ะผิดไปละ ซึ่งความจริงก็ถูกต้องโฮเฮาไม่ได้คิด แต่คนอื่นเขาคิดนะ แต่อย่างไรก็ตามเถอะท่านโฮจินตอนนี้ ยศศักดิ์ท่านใหญ่หลวงเหลือเกินนักที่ใครจะทัดทาน ขณะนั้นอ้วนเสี่ยว ก็เข้าไปพูดว่าการซึ่งคิดไว้นั้นข้าพเจ้าเห็นว่าขันที10 คนนี่คงจะรู้ตระหนักเสียก่อน ซึ่งท่านจะเข้าไปนั้นเห็นจะไม่ได้ อ้วนเสี่ยวไปห้ามอีกคนแล้ว ก็ไม่เป็นผล โจโฉก็เข้าไปพูดว่า เอาเมื่อท่านจะเข้าไปก็เข้าไปเถอะ แต่ถ้าท่านจะเข้าไปหา โฮเฮานั้นน่ะ ให้ตัวขันที10 คนนั้นออกมา จากวังเสียก่อน ให้ขันที10 คนออกมาจากวังเสียก่อน และท่านจึงเข้าไป ท่านจะไม่มีอันตราย โจโฉออกรูปนี้เอาจะเข้าก็เข้าไม่ห้าม โฮจิน ได้ยินตันหลิมอ้วนเสี่ยวโจโฉว่ากล่าวดังนี้ก็หัวเราะทีเดียว แล้วก็ตอบว่า เรา เป็นผู้สำเร็จราชการอยู่ในแผ่นดิน หาผู้ใดเสมอมิได้ ขันที10 คนนี้ ความคิดความอ่านกล้าหาญเป็นกระไร จะอาจทำร้ายแก่เราได้ อ้วนเสี่ยวก็จึงว่า ท่านจะขืนเข้าไปก็ตามเถอะเอาแต่ข้าพเจ้าจะขอเข้าไปด้วย อ้วนเสี่ยวก็สั่งให้อ้วนสุดผู้น้องคุมทหาร500เข้าไปอยู่ที่ประตูวังข้างหน้านะไม่ใช่เข้าไปข้างใน แล้วอ้วนเสี่ยวพร้อมด้วยโจโฉ แต่งตัวใส่เกราะ ถือกระบี่ เข้าไปกับโฮจิน เข้าไปชุนถึงประตูข้างใน โปอี้นายประตูก็ห้ามอ้วนเสี่ยวกับโจโฉไว้แต่ภายนอก ซึ่งเป็น กฎวังละ เข้าไม่ได้ อ้วนเสี้ยวกับโจโฉก็ไม่อาจจะเข้าไปได้ โฮจิน ท่านผู้ช่วยราชการ ก็เดินเข้าไปแต่ผู้เดียวเป็นอันว่าโฮจิน เข้าไปแต่ผู้เดียวละ ครั้นไปถึงซุ้มประตูภายใน เตียวเหยียงตวนกุย เห็นโฮจินเข้ามา ก็เดินขวางออกมาทีเดียว แล้วก็พยักหน้าให้พวก50คน พร้อมด้วยอาวุธครบมือเข้าล้อมโฮจินไว้ แล้วเตียวเหยียง ก็ร้องตวาดด้วยเสียงอันดังขึ้นว่า โฮจิน ตัวแต่ก่อนนั้นก็เป็นผู้น้อยอยู่ เราได้ช่วยทนุบำรุงว่ากล่าวพิทูล ตัวจึงได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นถึงเพียงนี้ และตัวกำเริบ ให้คนไปฆ่านางตังไทหอซึ่งเป็นมารดาพระเจ้าเลนเต้ อันหาความผิดมิได้นั้นเสีย แล้วตัวแอบรับสั่งออกไปให้หาหัวเมืองทั้งปวง ยกทหารเข้ามาจะจับเรา ซึ่งมีคุณแก่ตัวข้าเสียนั้น ตัวหามีกตัญญูต่อเราไม่ กลับว่าเราเป็นศัตรูราชสมบัติอีกเรา ตัวจะทำร้ายแก่เราแล้ว เราก็จะต้องเอาชีวิตตัวเสียนับบัดนี้ก่อน นี่เขาว่าอย่างนี้ โฮจินเห็นดังนั้นก็ตกใจทีเดียวละบัดนี้ ตัวคนเดียว อยู่ในที่ล้อม ของคนตั้ง50คน แลหาที่พึ่งใดก็มิได้ เหลียวหลังไปประตูวังนั้นก็ปิดเสียแล้ว คนทั้ง50คนของเตียวเหยียง ก็กลุ่มรุมกันเข้าฆ่าโฮจิน ถึงแก่ความตาย คราวนี้ฝ่ายอ้วนเสี่ยวโจโฉ ซึ่งทหารรักษาวังกั้นไว้ข้างนอกไม่ให้เข้า คอยอยู่นอกประตู เห็นช้านัก ก็เรียกโฮจินเข้าไปว่า เชิญท่านจงออกมาจงเร็วเถิด โฮจินได้ยินดังนั้น กราบขออภัยเตียวเหยียงตอนนี้โฮจินไม่ได้ยินแล้ว เตียวเหยียงได้ยินดังนั้น ก็ตัดศีรษะโฮจินโยนออกไป แล้วก็ร้องว่า โฮจินนี่คิดกบฏ เราฆ่าเสียแล้ว เอาแต่หัวมันไปเถอะ ผู้ใดซึ่งไม่ได้ร่วมคิดเป็นใจด้วยกบฏนั้นก็ให้เร่งกลับไปที่อยู่ อย่ามาวุ่นวายเลย อ้วนเสี้ยวโจโฉ ตอนนี้เป็นคนหนุ่มทหารหนุ่มด้วยกันทั้งคู่แหละ ได้ยินนั้นก็ร้องประกาศเข้าไปทีเดียวว่า โฮจินเป็นเสนาบดีเป็นผู้เสด็จราชการแผ่นดิน ขันที10คนคบคิดกันฆ่าโฮจินเสียนั้น เราจะทำลายประตูวังเข้าไปฆ่าขันที10คนเสียนบัดนี้ ผู้ใดจะเข้าได้เราบ้าง เงาของ ซึ่งเป็นทหารของโฮจิน ติดตามมากับอ้วนสุด ได้ยินอ้วนเสี้ยวโจโฉร้องประกาศดังนั้น เงาของก็ไม่ฟังอะไรแล้วเอาเพลิงจุดประตูวังขึ้น แล้วอ้วนสุดก็คุมทหารเข้ามาในวัง พบขันทีทั้งปวงก็จับฆ่าเสีย อ้วนเสี้ยวโจโฉก็ฟันประตูวังเข้าไป และเตียวตงหนึ่ง เทียควงหนึ่งเฮหุยหนึ่งกุยเสงหนึ่ง ขันทีสี่คนนี้ เห็นอ้วนเสี้ยวโจโฉทำลายประตูวังเข้ามาก็วิ่งหนีเข้าไปในสวนดอกไม้ อ้วนเสี้ยวโจโฉก็ไล่ตามเข้าไปฆ่าเสีย แล้วก็สับเนื้อขันทีสี่คนนั้นละเอียด มิให้กากลืนแค้นคอ คือสับกัน ละเอียดไปเลย และเพลิงนั้นเราที่เงาของเอาเพลิงจุดเข้าให้นะ เพลิงนั้นก็ไหม้รามเข้าไปถึงที่ข้างใน เตียวเหยียงหนึ่งตวนกุยหนึ่งเทาเจียดหนึ่งเหาลำหนึ่ง เห็นเพลิงไหม้รามเข้ามา ก็พานางโฮเฮา น้องโฮจิน และหองจูเปียนพร้อมทั้งหองจูเหียบ สองโอรสของพระเจ้าเรนเต้ที่เกิดจากมเหสีและเกิดจากสนมเอก หนีร่นเข้าไปยังที่ที่เพลิงยังเข้าไปไม่ถึง เรียกว่าสี่ขันทีนี่ได้ตัวประกันจะว่าฉะนั้นก็คงจะไม่ผิด คือ การเอาพระนางโฮเฮาของจูเปียนของจูเหียบหนีไป ทีนี้ฝ่ายโลติดซึ่ง ออกจากที่ขุนนาง ครั้นเห็นเพลิงไหม้พระราชวัง ก็แต่งตัวใส่เกราะถืออาวุธมายืนแอบที่ประตูท้ายสนม